สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เคยเห็นกันไหมครับงูเขียวพระอินทร์ให้โชค นะครับแห่จดเลขงูเขียวพระอินทร์3ตัวนะครับ เลื้อยนะครับรัดบนกิ่งไม้เชื่อมาให้โชคนะครับ เมื่อเวลา 0.630 น.วันที่ 6 มิถุนายน 2563 ขณะที่นายพลวัฒน์หรือบอยพงสว่างอายุ 28 ปี บ้านเลขที่นะครับ 90/1 หมู่ 5 ตำบลกุดเหอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชอาชีพทำสวนยางพารานะครับกำลังนะครับนำบัวนะครับรดน้ำนะครับไปรดต้นพุดไม้ที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านสังเกตเห็น ที่กิ่งไม้นะครับใบไม้สั่นไหวเอ็นไปมาจึงเข้าไปดูใกล้ๆถึงกับตะลึงนะครับเพราะต้นนะครับพุดมีงูเขียวพระอินทร์ถึง3ตัวนะครับกำลังแย่งคู่เลื้อยรัด พ่อรักพันกันเป็นเกลียวจึงหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเก็บไว้ดูต่อมาเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงทราบข่าวพากันมาดูงูเขียวทั้ง3ตัวแต่ไม่พบแล้วมันได้เลื้อยหายไปอยู่ที่ไหนไม่รู้เจ้าของบ้านจึงเปิดคลิปที่ถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนบ้านดูกัน หลายคนที่ได้เห็นคลิปนี้ถึงกับตะลึงบางคนก็นำมาคำนวณตีเป็นเลขกันไปต่างๆนานา ทั้งนะครับบ้านเลขที่นะครับ901 หรือ 3 หรือเลข 3 จากตัวงู3ตัวผมจึงได้พูดกับชาวบ้านที่ ขอเข้ามาดูงูเขียวพระอินทร์ว่าตั้งแต่เกิดมาเกือบ30 ปีไม่เคยเห็นงูอะไรที่มาพอดรักกันแบบนี้3ตัวนะครับ คิดว่าเป็นงูทั้ง3ตัวเลยมาพอดรักกันนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับซักข่าวแล้วก็มาดูแล้วนะครับ ที่บนต้นนะครับภายในบ้านคงจะให้โชคลาภแก่เจ้าของบ้านก็ไม่ นะครับ ส่วนข้อหวยจะนำไปตีเป็นเลขเด็ดอะไรขึ้นอยู่กับโชคใครนะครับดวงใครนะครับดวงใครดวงมันนะครับ นายพล พัฒน์กล่าวนะครับ ผมจึงได้พูดกับชาวบ้านที่ขอเข้ามาดูงูเขียวพระอินทร์นะครับว่านะครับที่ว่าเกิดมา30 ปีนะครับก็จะไม่เคยเห็นประมาณนี้นะครับ ก็เลยนะครับชาวบ้านนะครับก็ต่างฮือฮานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับดูงูเขียวนะครับ3ตัวนะครับอยู่รวมกันนะครับและตัวใหญ่ยาวนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ดูลายสีนะครับ ชาวบ้านก็มาดูกันใหญ่เลยนะครับ ที่ นครนะครับศรีธรรมราชนะครับ และต่างคนต่างนานานะครับต่าง นานาได้โชคไปได้โชคนะครับ นะครับ ก็นะครับสามารถนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ในวันที่ 16 นะครับมิถุนายน 2563 นะครับ นี่เป็นแค่แนวทางนะครับ ข่าวแปลกนะครับที่แอดนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ครับสุดท้ายนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะครับ มีเงินใช้กันทุกคนนะครับห่างไกลจาก โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ